สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้เจ๊ดวงกะมีแนวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดพี่น้องในส่วนของทางอันคุณแม่นกเนาะแม่นกโตเกียวมิวสิคคุณแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง เพิ่นก็ขึ้นบักคักบักแน่เลยเพิ่นสูนแฮง เพิ่นไปเห็นเม่นนั่นทาง เอฟ ซี อีกฝั่งหนึ่งเนาะเม่นไว้ว่าอันประมาณว่าดูถูกเพิ่นเว้าประมาณว่าที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเพิ่นโพสต์ กรณีที่สิเอาลูกอยากเอาลูกมาเรียนทางขอนแก่นอีหยังนี่นะ ทางนั้นเพิ่นก็เลยแบบว่า อัน เอฟ ซี อีกฝั่งน่ะเนาะว่า พวกส่วนใหญ่ เม้นว่า ถ้าซังหลาย กะเอาลูกคืนเพิ่น ใครจะเลี้ยงกูถามสภาพย่ากะสิแตกตั้งแต่เราพ่อกะเซินไปนั่นไปนี่เขาทำอะไรก็โยงไปหมด เห็นแต่ละตัวมีแต่ดีๆนั่งวิจารณ์ชีวิตคนอื่นว่าซั่นว่าพี่น้อง ทำมาหากินพุ่นหม่องมันสิได้แดกว่าซั่นปาดโธ่เพิ่นสิบ่สูนได้จั่งใดพี่น้องขนาดเฮาอ่านเฮาก็ยังสูนแทนเนาะ ปาทิโธ่แบบว่ามาเล่นฮอดบุพการีของคนอื่นน่ะ คือมันบ่ได้เหมาะสมค่ะต้องที่สิมาเว้าถึงพ่อถึงแม่ของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แบบนี้ให้เพิ่นเสียหายแบบนี้พี่น้องว่าบ่ เพิ่นก็สูนบักคักตัวเพิ่นก็ เลยโพสต์พี่น้องเพิ่นก็เลยว่าอย่ามายากนำข่อยที่แน่ๆน่ะข่อยหาเงินหนึ่งมื้อหลายกว่าเงินเดือนเจ้าเด้อ อุ๊ยนางบ่มีเงินเดือนอันอย่าลามปามข่อยข่อยฮู้จักฮอดเฮือนเจ้าอยู่เด้อ เคลียร์ประวัติเจ้าของก่อนก่อนสิมายุ่งกับชีวิตข่อยอันนี้ก็คือเป็น โพสต์ของทาง คุณแม่นกโตเกียวมิวสิคพี่น้องเพิ่นก็สูนหลายเนาะเพิ่นก็ต้อง ตอบกลับแหน่จักหน่อยล่ะมาว่าให้เพิ่นเนาะก็สิมาว่าให้เพิ่นนั่นหาซะแตกแต่เหล้าว่าซั่น แถมบ่แถมว่าให้อัน อันคุณพ่อของอันทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าเซินไปหาทางนั้นเซินไปหาทางนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาผู้เพิ่นเป็นลูกเนาะว่าว่าให้พ่อแบบนี้มาว่าให้แม่แบบนี้เอา ไผเป็นไผก็สูนเด้อเจ๊ดวงแห่งสูนคักเด้อนี่สิมาเว้าถึงบุพการี บ่ยอมอีหลีพี่น้อง อันนี้ ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็อ่านแล้วเพิ่นก็บ่ยอมเพิ่นก็แท็กทางบอสมาอ่านเลย มากันนะบอสบิ๊กใจกล้ามากก้าวล่วงบุพการีคนอื่นป๊าดถ้าเป็นข่อยนี่ฟ้อง ฟ้องขุดลากขุดโค่นมันคักๆแบบนี้ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี เพิ่น แท็กทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอ่านพี่น้อง หลังจากแม่นกได้แซ่โพสต์นี้มาพี่น้อง เอฟ ซี ก็เขามาเม่น สนับสนุนฟ้องมันเลยแม่นกฟ้องคักๆโลดคนแบบนี้เจ้าของเอาตัวรอดมายังมายุ่งเรื่องชาวบ้าน อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์พี่น้องคอมเมนต์ทางทาง เอฟ ซี เพิ่นอีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็ว่า จัดให้มันแน่นะแม่นกเอาให้มันบ่มีหม่องใดทำมาหากิน อันพวกผีจ่อปากมาเว้าว่าซั่นว่า อันบอกมันไปเบิ่งครอบครัวมันผุนอย่ามาหายากนำชีวิตคนอื่นว่าซั่นว่าพี่น้องอันนี้ก็เป็นทางเมนต์ของ เอฟ ซี เพิ่นเนาะจัดการฟ้องมันแน่นะพวกนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็ว่าคำเว้าคำจาก็คือมาดูถูกเขาคักแท้ บางเทื่อเขาก็อาจสิเลี้ยงได้ดีกว่าเจ้าเจ้าก็ได้ว่าซั่นว่า พี่น้อง แล้วพี่น้องได้ได้ฟังในส่วนของเรื่องราวของทางแม่นกกับทาง เอฟ ซี ทางอันที่เขามาดูถูกเพิ่นพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นแบบใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้พี่น้อง พี่น้องว่าสมควรที่ทางอันผู้ใหญ่บ้านทางแม่นกเพิ่นสมควรที่สิฟ้องบ่หรือจั่งใดกะคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้จ้า มื้อนี้เจ๊ดวงก็ได้เอาข่าวมาอัปเดตดราม่าในส่วนของทางแม่นกกับทางอันซุม เอฟ ซี ประสาทแดกว่าซั่นว่าเพิ่นว่า มื้อนี้ก็เอามาฝากพี่น้องแค่นี้ก่อนเด้อจ้า มื้อหน้าเราก็พ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า